มสาวถ้ำของค่าย PG นั่นเองเอามาเดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้กันก่อนเลยนะคะ ตารางจ่ายเกมนี้ 10 จะเป็นตัวต่ำสุดนะคะ ไล่ขึ้นมา J Q K A หน้าเขียว หน้าน้ำเงิน หน้าม่วง หน้าชมพู หน้าแดง สูงสุดจะเป็นหน้าทองนะคะสำหรับ Y จะเป็นแบบนี้สำหรับ scatter จะเป็นแบบนี้นะคะ การเล่นก็ประมาณนี้เลย scatter จะเข้า 4 ตัวต่อ 1 ครั้งนะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย วันนี้เนทมีทุนมา 500 บาท ล้างหน้าเกมกันด้วย bet 6กันก่อนไป 10 หมุนกันก่อนเริ่ม เริ่มเลย เริ่มเลย เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ เออ เอาดิ แล้วก็มึงเขียวกับม่วงครับ นี่10กับ K อุ้ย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 เอา K อีกที K อีกที คูณ9มาแล้ว คูณ9มาแล้ว ไหลไป โอ้โห 263.40 ไหลไปต่อ แล้วไหลมาที่คูณ2หรือเปล่า 10 ลงคูณ2สวยงาม ไป คูณ3 y นี้ คูณ3ลงไปแล้ว จักกระดือยจักกระดือยมันจะกระจี้หัวใจ 448.20 นะจ๊ะ เออ มา ลงมาเรื่อยๆเลยพี่ ผมยินดีรับ นี่คูณ3ไป แล้วคูณ4ลงมา โอ้โห โอ้โห หน้าทองลงคูณ5ซะด้วย นี่ 215.70 จ้า ตึง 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 เอาไงอะ เอาไงอะ เออ แล้ว 288 ครับ โอ้ย แล้วแกจะแรงทำเพื่อ อ่ะ ไป bet 10เดี๋ยว bet 10สัก10หมุนนะจ๊ะ ไปกันจ้า เขียวมาลงคูณ2แล้วคูณ3ดอกนี้ไปดิ ไหลไปที่คูณ4เออ เจลงคูณ4คูณ5ไหลมาฮะ คูณ6โอ้โห 225.50 เอา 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 มา ลงไป ได้เรื่องเลยดิ ได้เรื่องเลยดิ เออ แล้วก็เอาอีก เอาอีก เอา อีกที อีกทีหนึ่ง เอา 267 นะจ๊ะ มา ยังได้ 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 ได้น้อยแต่ได้นะ งี้เหรอ อ่ะ bet 30 bet 30 10หมุนจ้ะ เลิศ โอ้โห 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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไปดี เอาเข้าไปดี อีกหนึ่งที เนาะ เอาเลย เอาเลย เอาเลยครับ เอาเลยครับ อีกหนึ่งทีครับผม เก็บเรื่อยๆเนาะ 639 ค่ะ ตึง ตึงมา แล้วก็โดนเข้าไป โดนเข้าไป แล้วก็น้ำเงินดอกนี้สวยงามเลย ไหลไปต่อ ไหลไปต่อ คูณ 5 ยังไง ไม่ไหลมาแล้ว ได้แค่คูณ 4 612 จ้ะ เก็บเรื่อยๆ แบบไม่รีบ ใครไม่รีบ สาวถ้ำมันดีไม่รีบ เราก็รีบอยู่ มาฮะ ตอนนี้เนทหมุนเองอยู่นะคะ กำลังหมุนเองอยู่ วายนี้ยังไง โอ้โห ได้น้องทอง แล้วไหลไปดิ ไหลไปดิ สวย ได้มาอีก 792 นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ได้กำไรมาประมาณ 3,000 กว่าๆนะคะ คลิปนี้มาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย